เอาผ่องไปลายตั้งไหวต่อไป
อ่า
ไหว้ครูไหว้ครู
ครับนี่ครบรถละมณีขอบคุณโมโหลี่ชุดใหญ่ปลาพองเอาช่วงนี้ก็งานต่อเนื่องนะ
อ้าวพลอยครับแดงนี่จากบ้านทุ่งเกษมนะครับ แยกซ้ายไปที่มออุบล ถ้าไปทางมออุบลก็เลี้ยวขวานะครับ ส่วนน้ำเงินนี่หน้องไข่นกครับนี่มีเสียประชันนะครับเออประชันโคเทียมเกวียนแล้วก็มรดกป๋าแดงไข่นกนะครับป๋าแดงหน้องไข่นกป๋าแดงบ้านบก แดงวันนี้อาจารย์อุบลมอบให้ เสียวัดหน้ามอนะครับ มาไร่คาถาครับ
เอามานี่มานี่เอาเงินมาแตะกันสิพาไปกินเบียร์เดี๋ยวเอา
ดูคาถาของเสียวัดจะเป็นยังไงวันนี้ <laughs> อาจารย์อุทัยสมศรีครับ จากเมืองจันทร์เมืองจันทร์ตำบลตาโกนอำเภอเมืองจันทร์อ้าวจ่าสิบเอกอุทัยสมศรีลุงบัวทองมอบยศให้เออ ลุงบัวทอง ลุงบัวทองบอกว่าเออนี่ออกไปก่อนแล้วอ้าวมาเทอ้าวหนองไก่นกนาร่อง นาร่องหนองไข่นก เสียนภาก็มาวันนี้ เสียนภานี่ มีร้าน iPhone ร้านโทรศัพท์
อ่า
พี่น้องก็ไปใช้บริการได้นะครับ
ล่าสุดก็โปรโมเตอร์ทางฝั่งน้องไข่นกนะคะ
เออเอาเท
อบตน้องไข่นก
ลูกเทแกนี่
เดี๋ยวติดตามผลงานของเขาคงไม่นานเกินรอ
ชกกับใครต้องโดนเทแหละครับ ใครชกกับพลอย
อ่า สองพันหกนะสามยกมวยหญิงรุ่นใหม่ๆราคา
เออ อ่าหลังจากคู่นี้ก็เป็นเพชรมายาครับมวยหญิงนะครับ กับชโลธรสอไม้งามครับ จากนั้นก็วิชาญเล็กเกียรติคมสิงห์กับพยัคฆ์สามอวีรวัฒน์แล้วเข้าสู่สี่คู่ที่พี่น้องรอคอยกันนะครับ
จ้าคู่ คู่ของเพชรริมมูลกับทางด้านธนูทองไปกับสามหมื่นสามหมื่นหนึ่งพันนะคะ ไปกลับแล้ว
วิชาญเล็กมาวางไว้แล้วสามพัน
เอารับทราบคู่ต่อสู้ครับพยักสามเก็บมา
ทีมงานอวีรวัฒน์นะครับ เสียออฟเสียออฟซ่าเก็บมาด้วย
อะมาดูมาชมยกที่สองค่ะ
เอาละครับมาดูครับ วารินชำราบกับม่วงสามสิบหนองไข่นก พลอยชื่อสั้นๆ พยางค์เดียว พลอย เทเท นี่ครับลูกหากินของพลอย เทเพื่อตัดกำลังไว้ก่อนนะครับ
แดงนี่พลอยน้ำเงินนี่เพชรอ่าพลอยกับเพชรเจอกัน
อาเท
ยกสอง
นี่ครับ ลูกถนัดของพลอยเลยนะครับนี่เทเทมวยสารวัตรเดชหมดแรงมาแล้วนี่อ่าจบเลยครับอ่า
บอกว่าพ่อแล้วว่าสั
อ่าดีแล้วดีแล้ว
เออหาประสบการณ์ไปลูกหาประสบการณ์ไป
ไม่ต้องไม่ต้องมองหน้ากรรมการกรรมการวินิจฉัยดีแล้ว
เออ ธนูทองมีเพิ่มอีกห้าพันธนูทองมีเพิ่มอีกห้าพัน
แนบหนาแนบหนา
คู่ต่อสู้เก็บมาครับ
แนบหนาอาจารย์อุทัยหนูบ่ท่านอยากเศร้าได้ข่าวว่าสันเลย.